สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องเงาะป่า Channel สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ครับ ตามคำเรียกร้องครับผม มาอีกแล้วครับ พ้อกับครูป๊อบครับ เสียงเรียกร้องเกี่ยวกาวมีแต่ผู้อยากพบพ้อกับครูป๊อบเนาะครูป๊อบมีอย่างเนาะมาฟังเสนอพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้มีแม่ลูกค่ะ
พี่
มานำเสนอ
แม่ลูกโอ้แม่ลูกตัวดี แม่ลูกอหย่างเนาะครับ
แม่ลูกเป็นสายอ่างค่ะ
สายอ่างโอ้ลูกเพิ่นแม่โตดีนะครับ ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นจะเป็นสายเบิ่มด้วยค่ะ
ลูกสายเบิ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสี่เดือนจ้ะ
ลูกสี่เดือนปานก็โตสูงแต่ครับ สูงเท่าไหร่เนาะนี่ลูกเพิ่น
สูงร้อยสิบแปดค่ะ
ร้อยสิบแปดกับอายุสี่เดือนห้วยบ่ธรรมดาตัวครับนี่ แม่เพิ่นนี่ครับ สูงเท่าไหร่เนาะแม่เพิ่นนี่เนาะ
แม่เพิ่นนี่สูงร้อยสามสิบบวกลบได้จ้ะ
ร้อยสามสิบบวกลบอืมสายอ่างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ปาดโถขาแข็งดีเนาะครับเนาะห้องตีเต้าครับ ขาแข็งดี
จ้ะ
ลำตูยาว สายอ่างปาดบักพร้าวไหมพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่น
ตัวบักใหญ่เลยล่ะค่ะ
ปืดบักพร้าวบักใหญ่เลยครับพี่น้องโอ้ยอ่องคงอ่องข้อครบตาแต้มแก้มจำเนาะครับนะครูป๊อบ
แม่นจ้า
ตาตากระแต้มแก้มกระจำคือเพิ่นบายตัวละเนาะวงเขาก็สวยครับพี่น้องเปิดแม่ยังก่อซื้อเพิ่นซื้อแม่ยังก่อครับนี่
แม่ใบตองกับน้องใบเตยจ้ะ
แม่ใบตองกับน้องใบเตย โอ้ ถือว่าเป็นควายที่ทรงลูกดีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืมผู้ละเบิ้งครับเบิ้งหน้าตาลูกเพิ่นครับอ่าสวยครับ สวยพูดพ่วนหูบ่ครับนี่โอ
หูจ้าหูหู
้หูเนาะครับเนาะเพิ่นอยากตื่นกล้องจักหน่อยครับ
เต้นเต้นนะคะ
อืม
ลูกสูงแล้วเนี่ยค่ะใหญ่แล้ว
ลูกสิซ้ำแม่แล้วเนาะครับเนาะปาดสี่เดือนสิซ้ำแม่แล้ว
แม่นจ้ะ ร้อยสิบแปดค่ะ
ร้อยสิบแปดอ่ะ คิดเบิ้งครับสี่เดือนพี่น้องเวิร์ดอัตลักษณ์ก็ชัดเจนเลยครับ ลูกเพิ่นก็ได้ตาเตรียมแก้มจ้ำครับครบเปิดครับผมปาดบักพร้าวใหญ่ๆเนาะครับเนาะโอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู สมคำล่ำลืออีตัวละครับ ราคาครับคู่ป๊อบ
เปิดที่เก้าเก้าสิบจ้ะ
ราคาเปิดไว้ครับ เก้าสิบคะแนน
จ้ะ
เก้าสิบคะแนนได้สองตัวป้าโถคือคักโถวะแม่เพื่อนท้องบ่ครับนี่หรือท้องว่างครับ
ตอนนี้ตอนนี้ท้องว่างจ้ะท้อง
ท้องว่างอีกป้า
ใครสนใจจะเอาไปผสมก็ได้จ้ะ
ดพี่น้อง ผู้ใดอยากใส่อีหยังก็เอาไปใส่เอาครับ ตามปรารถนาเลยป้าดพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคน เก้าสิบคะแนนเก้าสิบคะแนนนี่ต่อรองได้บ่ครับครูป๊อบครับ
ต่อรองได้ค่ะ เหมือนเดิม
ต่อรองได้เหมือนเดิมผวนเบิ่งลูกเพิ่นเบิ่งเงาหางลูกเพิ่นพี่น้อง
ลูกคนงามจ้ะลูกคนงามดี
งามอีดี เพิ่นอยากตื่นกล้องจักหน่อยครับ
ค่ะ
แม่เพิ่นก็ขาแข็งดีครับ ขาแข็งดี
นมสีเต้าค่ะ
นมสีเต้าครับพี่น้อง นมสีเต้าครับ ปาด เบิ่งปุ่มหางบักยาวเลยครับพี่น้อง แม่ใบตองกับน้องใบเตย
แม่นจ้ะ
สนอีสนใจกับมาเบิ่งหน้าคอกกันแล้วครับพระครูป๊อบครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่งหน้าคอกก็ได้ หรือว่าสิติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี่ก็ได้เด้อครับผม
ได้เหมือนกันค่ะ
อืม ถือว่าเป็นแม่บอกดีๆครับทรงลูกดิดสวยงามเลยครับพี่น้องครับ บ่ธรรมดา ผู้ใดได้ไปนี่ผมว่าคุ้มอยู่ในคุ้มอีกทีหนึงอะครับ ปวดเบิ่งครับสิสูงซ้ำแม่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา กับเงินเก่าเมือนครับพี่น้อง สายอ่างๆเลิกๆมาเบิ่งตัวจริงกันได้เนาะครับเนาะอยู่ บ้านกระนวนซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
แม่นจ้า
อืมหรือสิกีงกลางมานัดแนะก่อนก็ได้ครับพี่น้องครับ ทางเฮาก็สิต้อนรับอย่างดีครับผม โอ้ยสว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 ย ครับผมผู้ปรับครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ มือนี้ก็อยู่
สวัสดีค่ะ
กับช่องเงาะป่า Channel อีกเช่นเคย มือนี้ครับอยู่กับน้องบางเอิญครับผม น้องบางเอิญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องบางเอิญนี่ก็เป็นน้องของครู่ป๊อบเนาะครับเนาะโอ
น้อง้สาวกันนี่แหละค่ะ
เป็นน้องสาวกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
น้องบางเอิญมีหยังเนาะมาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ครับมือนี้
มีแม่สาวทองแรกค่ะ
แม่สาวท้องแรกโอ้ ท้องสิครับนี่
ท้องค่ะท้อง
โอ้ท้องจักเดือนครับน้องบังเอิญ
เจ็ดเดือนจ้ะท้องได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
ท้องได้เจ็ดเดือนโอ
จ้ะ
้
เป็นเบื้องแน่นี่
โอ้ท้องได้เจ็ดเดือนนะครับป้าดเงาหางเนาะครับเนาะบักไงเปรียบเสียบเลยครับ เงาหางบักไงเปรียบเสียบเลย ตาแต้มแก้มจ้ำบ่ครับนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำป้า
อัตลักษณ์ชัดเจนค่ะ
ดอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
วงเขาสวยครับอืมเขาก็สวยครับ บักเผาก็ใหญ่ครับพี่น้อง ขาแข็งดีครับ กำไรขาดขาหลังก็มี
นี่ค่ะ
ถุงเท้ากบซี่คาง โอ้ยสวยสวยสวยพี่น้องสวยสวยครับ ท้องแรกพร้อม อือหือ
ท้องแรกจ้าท้องแรก
ครับ พูดหลังเปเรียบเสียบครับพี่น้องครับ ตรงที่ดีเลย โอ้กสิเปลี่ยนขี้ตมจักหน่อยเนาะครับเนาะครู่ไอ้น้องเอิญ
แม่นค่ะฝนตกค่ะมื้อนี้ฝนตก
ฝนตกฮอตแต่เช้าเนาะครับเนาะโอ้โห
แม่นค่ะหัวแต่เช้า
โอ้เห็นใบเห็นใบอีหยังนั่นท้องครับยังครับนี่
ภูเขาไฟจ้า
ท้องกับภูเขาไฟใบหลอดครบ
แม่นจ้ามีใบหลอดคร้บจ้า
โอ ภูเขาไฟใบหลอดครบเนาะครับเนาะ
รับประกันท้องน้ำค่ะ
รับประกันทองล้านเปอร์เซ็นต์วะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
มีคลิปตรวจเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
มีคลิปตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจเรียบร้อยค่ะ
ตรวจเรียบร้อยยืนยันการท้องครับผมท้องในเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ค่ะ
ว่าปีใหม่นี่ก็จะได้กินน้องครับ
ได้กินค่ะได้กิน
น้องเอิญได้กินน้องแน่นอน
เพราะว่าได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ครับผม อืมสายอ่างคือกันเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นกสิอยากตื่นคือกันครับฝนตกเศร้าไหมพี่น้องเอ้ย
อายุในเบื้องเพิ่นงามๆเลย
โอ้งามงามงามท่านี่งามแห้งครับพี่น้อง
งามค่ะงาม
ราคาครับน้องบังเอิญราคาเปิดไปที่ไหนเนาะ
อ่ะเปิดไปที่หาสิบเจ็ดหาร้อยค่ะห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดห้าร้อย
ค่ะ
โอ้ยห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นค่ะ มันจะถือว่าเข้าใจนะ
แม่ท้องเจ็ดเดือน
ค่ะ
เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ด
เจ็ดหาร้อย
พันห้าร้อย โอ้ยถือได้ซ้ำขอพี่น้องเอ้ย
ต่อรองก็ได้ค่ะมาต่อไปต่อได้ค่ะต่อได้
ต่อรองอีก ปาดคุ้มในคุ้มอีกแล้ว
แมนค่ะ
คุ้มในคุ้มอีกแล้วพี่น้อง
สม
สมราคางามงามงาม
งาม อ่า
บ่าวเบียร์ก็ว่างามอยู่ครับพี่น้อง อืมเนาะ
จ้าแมนค่ะ
มือนี่บ่ยากมือนี่บ่ยากมีผู้มาจูงซอยพี่น้องเอ้ย ได้คู่ป๊อบกับน้องบังเอิญมาจูงซอยมื้อนี้ หน้าตาดีครับกล้วยหน้าตาดีพี่น้อง สูงเท่าไหร่ครับน้องเอิญ
ร้อยยี่สิบสามบวกลบค่ะ
ร้อยยี่สิบสามบวกลบโอ้ โอเคอยู่ครับ อืมขาแข็งก็ดีเนาะครับเนาะ ขาแข็งดีครับ
ขาใหญ่
ขาใหญ่ครับผม
กุกขาใหญ่
บักพร้าวกะใหญ่
เอ็กบักขาวใหญ่
อ่องข้อกะมี
แมนค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ หน้าตาสวยครับ
งาม
ครับผม โอ้ข้อกะใหญ่ครับ ถือว่าเป็นแม่บอกได้ครับพี่น้องแม่บอกชั้นเลิศเลยล่ะนี่
แมนจ้ะ
หาสนอกสนใจเนาะครับเนาะมาเบิ่งที่คอกเดี๋ยวพับน้องบังเอิญ
ได้ค่ะมาเบิ่งที่คอกเน้นชมตัวจริงเลยค่ะ
เน้นชมตัวจริงไปเลยเนาะ
แมนค่ะ
เฮามีดีต้องโชว์
แมนค่ะ
อ่าหรือผู้ใดสนใจสิโทรมาต่อรองก่อนก็ได้มั้งครับน้องบังเอิญ
แมนค่ะโทรมาสอบถามต่อรองกันได้ค่ะ
เอา สิใส่เบอร์โทรข้างล่างคือเก่าเนาะครับเนาะ
แมนค่ะใส่เบอร์ติดต่อข้างล่างเลย
ครับผม อืม ครับผมครับผมโอ้เยี่ยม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  รายการอีดีครับคอกนี่เว้าซื้อซะ สองตัวที่ผ่านมานี่รายการจริงๆ ผู้ใดได้ไปบ่มีผิดหวังครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่า ครับ ประจวบจบเวลานะครับพี่น้องเด้อคำเหมือนถือเท่าแล้วครับ ตะเวนกับสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวเบียร์ก็ได้เวลาสิต้องจอนดารี่แหละครับผมจะเอากล้วยเขาคอกพี่น้อง กินน้ำกินใน
ค่ะ
ครับ น้องบังเอิญขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับสุภูสุคนครับผู้ใด สนใจครับคือแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่คอกก็ได้เด้อครับผมคอกปอแสง บ้านกระนวนซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นเฮาเนาะครับเนาะบรรยากาศก็ดีครับยินดีต้อนรับสุภูสุคนครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ